ผมดกจังเลย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ผมดกจังเลย
อันนี้แค่สาขาย่อยเดี๋ยวมึงเจอสาขาใหญ่กู
นึกอยากจะเห็นกายเนื้อ พี่มูซา สวัสดีซาบี
สวัสดี
เออ
นี่ขยับมาทำไมล่ะ
ไม่เอาเนี่ยไม่เอา
กูรู้แล้ว
ไม่เอา
มี
พี่มูซาก็เขินนะ
ไอ้
คุยกับเขาปะล่ะ
จะบ้าหรือไงล่ะ
ไม่ เอา
คุยกับเขาสิ
แหมพี่ก็
เอา
เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
เอ้า เป็นไรอะ
มึงไม่คุยกันเราเขินไปเขินมา มาทำไม
ซาบี
อะไร
เนี่ย บอกพี่มูเซอร์หน่อยสิว่าช่องปีบมาหา
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
กินข้าวแล้ว
กูก็กินแล้วกินกับอะไร
อะไรกูก็อาบอยู่น้ำอ่ะ
เออ เออ
บอกเขาสิกูมาหา
อาบน้ำก็ดีอาบน้ำในตัวหอมๆไม่หนาวเหรอ
อะไร ทำไมกูไม่ได้เป็นขี้ใครไม่เห็นมีเลย มึงพูดอะไรของมึงวะ
ไอ้ มึงไอ้แบบโง่เลยมึงบอกไปจ๋า นี่
ให้กูบอกกับมันนะ ไอ้ซาบีบอกว่ากลับบ้านไปมันไม่ชอบ
ฮะ มึงรักกูเหรอ
มึง กล้าแบบมึงบอก
บอกว่ากลับบ้านไปเลยมันไม่อยากมันอยากอยู่คนเดียว
อยากได้กูเป็นเมียด้วย จริงดิ จริงเหรอ
อะไร
มึง
เออ
เอามาเอาไปเอามา
เออ เออ เออ
เอา
เออเออมันบอกว่ากลับไปตอนนี้อากาศหนาวกลับบ้านไป
อ่ะ อ๋อ มึงก็เหรอพ่อยี่หวา อะไรวะ พูดอะไรอ่ะ
อะไรมึงพูดอะไร
ฮะฮะ อะไรนะ
นี่ กูอยู่บนดอยหรือกูอยู่สถานรับเลี้ยงคนพิการน่ะ อีนี่ก็ใบ้อีนี่ก็หูตึงอีก หูไม่ดี มึงอะโน่น get out
เออ
เอาก็เอา
เฮ้ย
get out
เอาเอาไง เอา
นี่หูตึงเขาบอกคนหูตึงภาษาจีนเขาเรียกว่าหีลัง
เออ
จริง หูตึงในภาษาจีนเขาเรียกว่าหีลัง
เออ
ถ้าเกิดหูไม่ตึงเนี่ย
เออ
หีไม่ลัง
กูล้างบังไม่ล้างบัง
พอทีนี้ฟังออกมึงเนี่ย แกหูตึงสิมึงอะ
แล้วเรื่องอย่างนี้ฟังออก
ฟังออกเลย
กูล้างบังไม่ล้างบังไง
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย กลับบ้านไปมึงอะมันไม่ชอบ
ตึงบ้างไม่ตึงบ้างไง พี่ซาบี
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอามันไม่ชอบเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
กูบอกให้เดี๋ยวกูบอกให้
เฮ้ย
มันบอก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูจะบอกให้มึงให้ฟังอะ
เฮ้ยมึงมามึงไป
ไป อ้าวมึงกลับเอ้ย
ไป
โอ๊ย
มึงพูดเองเอา แม่งสะกิดไม่พักไหลถลอกหมดแล้วเนี่ย มึงพูดอะไรมึงพูดนะ
พี่มูเซอร์ ช่องปีมีความในใจจะบอกพี่ด้วยคือว่า ช่องปีคนนี้ รักพี่ ชอบพี่อยากได้พี่ทำผัว
โอ้ชะ
โอ้ย
โอ้พี่มูเซอร์บอกว่าอยากกินกาแฟเหรอ
มัน มันบอกอยากกินกาแฟ
โอ้เดี๋ยวฉันซื้อให้
อะไร
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา
อย่า
ฮะ
อย่าอย่า
อ๋อ กูแปลออก
แปลว่าอะไร
เมียมึง
ไม่ใช่กูจะเอาเมียที่หูหนวกมาทำไมอะ
เอ้ยเอา
ฉันไม่กลับหรอก
เอา
ฉันรักพี่ชอบพี่พี่เป็นผัวจริงๆนะ
เอา
จะเอาแล้วไม่เอา
เอา
มิวสิก
เอ้ย
เอาแล้วมึงระวังตัวมึงระวังตัวแล้ว
พี่มูซา เต่งตึงดี ไม่หวานสะด้วยบ้าป่วย โคตรแม่งเป็นบีทบ็อกมึงไง มึงจะฮิปฮอปอะไรตอนนี้กูกำลังร้องอยู่เนี่ยมึงเต้นจะไม่มีใครดูกูเล่นเลย
มึงก็ร้องไปดิ
มึงเต้นมึงหยุดเต้นสิ
อยู่เฉย
แม่งน่ารำคาญจริงๆเลยไป
เออ
ขอแต่พี่จะจีบ30จีบได้ ยังสวย ยังสวย ยังสวย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองครับจ้อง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 
ป้าป้าป้า
โอ้โห ขออีกทีได้ไหม
ป้าป้าป้า
โอ้นี่ เต็มสองตาสักครั้ง
เอ้ย อ๋อเฮ้ย ไม่ใช่30เว้ย
อะไร
3 เส้น
มึงโกหกคนดูอีกแล้ว
ทำไม
กูเหลืออยู่2 เส้น
อ๋อ
เออ
จะรักก็ไม่รัก
เออ
มันจะเป็นมันจะตามจะได้จะดีก็ต้องลองดูสิจะเป็นได้ไหม
เน่ เอ๊ะ เน่ มึงร้องส้นตีนอะไรอ่ะ
ร้องยั่วเขา
มึงก็ร้องช้าๆดิ
เล่นเร็วไง
มันไวไป
เรื่องมาก
เอาช้าๆ
แม่งเหนื่อยชิบหายเลย
เออ
เดี๋ยวช้า
เออ
มันจะเป็น
เออ
โอ๊ยปวดเข่า มันจะตาย
เออ
มันจะร้าย แม่ มันจะดี ลองดูสิ มันจะเป็นไรไป มันจะเป็นมันจะตาย มันจะร้ายมันจะดี ก็ต้องลอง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 ลอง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 มันต้องลอง
เฮ้ย
อะไร
มันโอ้
เฮ้ย อืม
แม่สันดานของลูกของเมียทำเหม็น ของคนอื่นเห็นมึงสูดดม
เออ
เอาไป
มันจะเป็นมันจะได้มันจะได้มันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหม
เฮ้ย
อะไร
เอาไป
เออ
เออ
ฮะ
เอาไป
ครับขวัญใจขวัญใจ แฟนให้รางวัล
ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน
เดี๋ยวมึงโดนแน่นะ
อะไร
เปล่าไม่อะไร
เอาไป
นี่กูเล่นผิดตรงไหนหรือเปล่า
ก็เล่นผิดอะไรมึงก็เล่นไปสิ
มันห้ามกูทำไมอ่ะ
เอ้าก็คนไม่ชอบ
เอาไป
ออกกูไม่ชอบกู
อ๋อนี่เองเก็ตแล้ว
มันจะเป็นจะได้จะได้จะดีกันลองดูสิมันจะเป็นได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ไป
หากไป
เออ
อะไรวะ
เอาไป เอาไป
มันจะเป็นจะได้มันจะได้มันจะดีกันต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหม
เออเออ
เฮ้ย เหี้ย
อะ
อ้าว
ว่าไม่เอา
อ๋อไม่เอา
บทบาทบทบาทบทบาท
กูก็คิดว่าห้ามละหน้าตีกูร้องอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไปเอาไป
หากไม่ได้พี่เป็นผัวหากไม่ได้พี่เป็นผัวแล้วน่าช่วยรวมปั๊บแม่งไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ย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 
เรื่องมาก
อ้าวเฮ้
เอาแล้วครับ
ย
หูหนวกเจอกับคนใบ้เอาแล้วกระโดดเฮ้ย
อ้าวใส่ปูน
พี่มดจ้า
เอาไม่อยู่ครับสองปีดเหวียงไปเหวียงไปไอ้เติ้ลได้ทีกระโดดใส่เป้า
โอ้
โอ้โห ไม่ไหวครับ เอาเฮ้เหวียงครับเหวียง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 ว้าว เฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้ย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 เอาละเอาแล้วล็อกเลยครับไม่ได้หมูเซอร์ได้ไอ้ชาบีก็ยังดีครับ เหยียบกล่องดวงใจ เฮ้ย ผัวเมียเขาเล่นกันเข้ากันนะเนี่ย เฮ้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 
เอาติ
แล้วกูไม่เล่นแล้ว
เอาติ มึงทำให้อยากแล้วจากไปชิบหาย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงมาเหยียบเหยียบเหยียบมึงก็ไป
ไปแล้วพี่โบตามไปแล้ว
เนี่ย
ไปสานต่อเจตนารมณ์ให้เสร็จ
เอา เฮ้ เชอะนี่แหละความสนุกสนาน